สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เรามา เอ่ออัปเดต Axolotl เนาะสิบแบบไปแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาทำ Axolotl อีกสิบแบบกันนะคะ ซึ่งราคาน้องก็เรียกได้ว่าแพงหูฉีก กันเลยทีเดียวเชียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราจะตัดส่วนที่เรา เอ เอฟ เค ออกเนาะให้ทุกคนได้เห็น Axolotl แบบหลากหลายรูปแบบดีกว่านะ โอเค อันนี้แวมไพร์ Axolotl นะคะ เริ่มที่ห้าหมื่น หกหมื่น ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน เนาะ ซึ่งเงินในตอนนี้มีไม่พอที่จะซื้อน้องให้ครบสามอันได้นะคะ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ห้าพัน บวกหกพัน เป็น หนึ่งหมื่น ใช่ไหม หนึ่งหมื่นหนึ่ง บวกหนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นแปด อุ้ยซื้อได้แล้วนี่ เอาเลยไหม มาดูกันนะคะว่า Axolotl แวมไพร์จะมีรูปร่างหน้าตายังไงกัน ชุบชุบ โอเค อุ้ย อุ้ย น่ารัก ดูดิ Axolotl แวมไพร์น่ารัก น้องน่ารักมากเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า Axolotl แวมไพร์จะขายได้ราคาเท่าไหร่ อืม แต่ถ้าให้เดาก็สองร้อยปะ เท่าไหร่อะสีแดง สองร้อย เดาถูกด้วยเห็นปะเก่ง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไป เอ เอฟ เค กันนะคะ เพื่อที่จะไปดู Axolotl แถวใหม่ข้างหลังตรงนู้นเนาะ โอเค ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปเล่น ออบบี้ เพื่อเพิ่มเงินมานะคะ เราได้เงินมาเยอะแยะมากมายเลย เราจะมาเปิดน้องแถวที่สองกันนะคะ ของนี้ แฟนตาซีนะคะ นี่ สามหมื่น โอเค ไปดูน้องแฟนตาซีกันหึ น้องใส่หมวกเหรอ น้องใส่หมวกทรงสูงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าน้องแฟนตาซีเนี่ย จะขายได้ราคาเท่าไหร่ โอเค มาดูกัน สองร้อยห้าสิบปะ น่าจะสองร้อยห้าสิบนะ แต่น้องโดนบังหมดเลยอะ สองร้อยห้าสิบนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะไป เอ เอฟ เค กันต่อเลยดีกว่า กันต่อเลยดีกว่านะคะ ก็ไปกันต่อ เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราหาเงินได้ประมาณ ห้าหมื่น แล้วนะคะ เราจะไปปลดล็อกตัวใหม่กัน ซึ่งตัวใหม่ของน้องนะคะ น้องชื่อว่า โจรสลัดนะคะ Axolotl นี่ โจรสลัด Axolotl ไหน อุ๊ย ตัวหน้าน้องขาวมากเลยอะ น่ารักจัง งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า อ่า น้องจะมีราคาเท่าไหร่ ไปดูกัน Axolotl โจรสลัดมีสามเนี่ย ไหนเอา สองร้อยห้าสิบปะ อุ้ยสามร้อย สามร้อย น้อง Axolotl โจรสลัดมีราคา สามร้อยบาทเลยนะ ว้าว อันนี้คืออะไรอะ ที่ว่างมากมาย โอ้ แต่เราไม่มีอะไรแบบนี้นะสิ มีแต่เงินห้าพัน ที่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวไปลองหาเงินห้าพันมาก่อนนะคะ ลองกันลองกัน ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไร เอาไว้แบบตกปลาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ได้แล้วนะ อ่าฮะ Basic Box เอ่อ Basic Backpack ลองไปดูก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อ ต้องมีกระเป๋ากับภายหลังด้วย แล้วราคาค่อนข้างแพงนะคะเนี่ย คลิกเพื่อโยนเบ็ดของคุณ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้อะไรอ่ะ มันจะกระตุกเหรอ เออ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 อีก โอ้ จับ Axolotl ได้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คืออะไรอะ Axolotl ที่อยู่ในรองเท้าบูท คือเราสามารถที่จะตก Axolotl ได้เหรอ น่าสนใจนะเนี่ย เดี๋ยวไปลองตกอีกรอบหนึ่งนะคะ ชึบ อ้าว โอเค รอนะคะ รอ รอ ต้องคลิกให้พื้น Axolotl อยู่ที่สีฟ้านะ เอ ได้บูทอีกแล้ว แล้วมันจะไปอยู่ในไหนอะ สัตว์เลี้ยงเหรอ อืม มันอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวลองใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ อุ๊ ได้สาระ Axolotl นะคะ แต่ว่าทำไงต่ออะ ไม่เห็นมีบอกเลย อืม มันคืออะไรหรอ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป เอ เอฟ เค กันต่อนะ แล้วก็ให้ได้เงินเยอะๆกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาพาดู Axolotl ตัวใหม่กันนะ โอเค ไปกันต่อเลย โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราไป เอ เอฟ เค มาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้แล้วนะ เราจะมาซื้อน้องต่อนะคะ Axolotl ที่หายไป นี่ ซื้อเรียงเลย มาดูกันดีกว่านะคะว่าน้อง Axolotl ที่หายไปคืออะไร เอ่อ น้องยังไม่ลงมาหรือเปล่านะ อ๋อนี่ไง Axolotl ที่หายไปนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าน้องจะราคาเท่าไหร่ แต่น้องเพิ่งลงมาแค่ตัวเดียวเองอะ แสดงว่าน่าจะใช้เวลาสร้างนานนะคะ ไม่เป็นไร โอเค นี่ สองตัวละ สามตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องจะขายได้ราคาที่เท่าไหร่ ชึบ เอ่อ สามร้อยห้าสิบปะ มันมองไม่เห็นแล้วอ่ะ น่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะ โอเค หลังจากที่เรามาดูน้อง Axolotl ที่หายไปปุ๊บ เราก็จะไป เอ เอฟ เค กันอีกรอบ ใช่ค่ะ ท่านได้ยินไม่ผิดค่ะ เราจะไป เอ เอฟ เค กันอีกรอบ <laughs> เหนื่อยแล้วอะ แต่ว่าสู้ไหม สู้ ไปกันต่อ ไปเลย เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปเล่นออบบี้มาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งเนาะ เราจะไปปลดล็อก Axolotl เพิ่มกันนะคะ นี่ ชึบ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 วิ่งไปเลย ยังไม่ได้อ่านชื่อน้องเลย เอ้ย นี่ไง น้องได้เลยอะ เนี่ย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 คืออะไรอะ แกนเกียร์เหรอ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าน้องแกนเกียร์เนี่ย จะขายได้ราคาเท่าไหร่กัน ชึบ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ใช่ใช่ สี่ร้อยนะ ว้าว ขายได้ราคาค่อนข้างดีอยู่นะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราก็จะมา เนี่ย เราทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย ครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ย โอ้ย แต่ที่เหลือก็คือแบบ อืม ราคาโหดมากนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะไป เอ เอฟ เค กันต่อเลยนะ ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปเล่นออบบี้มานะคะ แล้วก็มีการได้เงินมา อ่า ประมาณหนึ่งเนาะ เราก็จะไปเปิดสีส้มอันแรกของเรากัน ราคาแพงมาก ชึบชึบชึบ ไปดูกันนะคะว่าน้องจะหน้าตาเป็นยังไง โอ้ย เต็มแล้ว ไหนไหนไหนอยู่ไหน ไหนเอ่ย เออยังไม่มาเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยน้องกระบองเพชรน่ารัก น่ารักมาก Axolotl กระบองเพชร ไปดูกันนะคะว่า Axolotl กระบองเพชรจะขายได้ราคาเท่าไหร่ พร้อมไหมดูดูดู เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ my god ราคาสูงมากเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ my god งั้นเดี๋ยวเราก็ไป เอ เอฟ เค กันต่อเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไปดู ทุกคนจะได้ไปดูอันนั้นไวๆเนาะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปทำการเล่นอบีอีกแล้ว นะคะทำให้เรามีเงินหนึ่งล้านนิดๆ เราก็จะไปปลดล็อก Axolotl พันธุ์ใหม่กันเลยค่ะ เป็นสีส้มอันที่สองนะ นี่โหราคาแพงมาก ชึบชึบชึบไป เป็น Axolotl เสือนะคะ ต้องเก็บก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน Axolotl เสือ รอสักครู่นะคะ น่าจะยังไม่มา โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ย น้องจะลงมาทางนี้แล้ว นั่นไงนั่นไงนี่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  Axolotl เสืออุ้ยน่ารักมากดูดิ Axolotl เสือน่ารักอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน้อง Axolotl เสือเนี่ยจะขายได้ตัวละเท่าไหร่ดู ไป ชุบ อ่าตัวสีส้มตัวแรกของเราได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ Axolotl เสือต้องแปดร้อยป่ะ อุ้ยหนึ่งพัน Axolotl เสือได้หนึ่งพัน โอ้ my god โห แพงมาก โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราก็จะไป เอ เอฟ เค กันต่อนะคะ แล้วก็จะมาซื้ออีก สามพัน นะ เป็นซากุระเนาะ แล้วก็เป็นละครสัตว์นะคะ แล้วก็คอสมิกนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ เกือบ สัก สามสิบสี่สิบ ล้านนะคะ ก็ สู้ต่อค่ะ ไปกันต่อเพื่อผู้ชมที่น่ารักของเรา เย้ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ เราก็ได้ ปลดล็อกอันใหม่แล้ว แต่ว่านี้เต็มมาเก็บก่อน โอเค เรามาปลดล็อกอันใหม่กันค่ะ ก็คือนี่ ละครสัตว์ ทุกคนคิดว่าละครสัตว์เป็นยังไง นั่นไง อุ้ยน่ารัก อุ้ย Axolotl ละครสัตว์น่ารัก โอเค งั้นมาดูกันนะคะว่า Axolotl ละครสัตว์จะได้มูลค่าเท่าไหร่ ได้มาแล้ว Axolotl ละครสัตว์เพลาเพลา ไปเลย พันห้าปะ พันห้านะคะ โอ้ ก็มีมูลค่าอยู่นะ พันห้าเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเวลาตรงนี้มันหายไปไหน คือความเป็นจริงว่าเมื่อวานเราเล่นแล้วเราไม่ไหวค่ะ ต่างทาง ต่างทาง ทางตามไม่ไหวจริงๆ ก็เลย อ่า ไปนอนมานะคะ แล้วก็วันนี้จะมาเล่นต่อให้ทุกคนดู แต่ว่าอยู่ในคลิปวิดีโอเดียวกันนะ ก็นั่นแหละ เราก็จะไปฟาร์มก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัวใหม่ไป ซึ่งเงินเราก็มีแค่นี้ ก็ไปฟาร์มกันต่อเลยค่ะ สู้เพื่อทุกคน เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราฟาร์มกันมาประมาณ ชั่วโมงนิดๆละมั้งเนาะ เราก็ได้เงินพอที่จะซื้อน้องคนใหม่แล้วค่ะ ชื่อซากุระ Axolotl นะคะ ชึบชึบชึบ อืม มาดูกันดีกว่าซากุระ Axolotl เป็นยังไง แต่คงต้องเก็บก่อนเนาะ ไหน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  ซากุระ Axolotl นี่ไง อุ้ยอุ้ยน้องน่ารักมาก ก็ดู กระดึบกระดึบ ดูดิ น้องน่ารักมาก เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องซากุระ Axolotl เนี่ย จะขายได้ราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ชึบ จ้องสีส้มไว้นะคะ พันห้า พันห้าปะ พันห้าปะ เอ๊ะ ไม่ใช่พันห้า เท่าไหร่อะ สองพันหรอ น่าจะประมาณสองพันนะคะ เมื่อกี้มันขึ้นกันรัวมากเลย โอเคค่ะ เราก็จะไปฟาร์มกันต่อนะคะ แล้วก็จะเหลือ Axolotl สายพันธุ์สุดท้ายก็คือ Cosmic นะคะ ซึ่งเราต้องเก็บเงิน ถ้าเราจะซื้อสามอันทีเดียวนะ เราต้องเก็บเงินทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านนะคะ ยี่สิบสองจุดห้า ล้าน งั้นเดี๋ยวเราเก็บแค่ห้าล้านก่อนแล้วกันเนาะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าน้องหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ขายได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าให้เราน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย นะ แล้วก็เรากะว่าเดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกสองอันนี้หลังไมค์นะคะ เพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงเนาะ งั้นก็ไป เอฟ เค กันเลยดีกว่า ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคน เราได้เงินห้าล้านมาแล้ว จากการฟาร์มเกือบชั่วโมง ไม่ถึงละมั้งประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เต็มแล้วด้วย เดี๋ยวเก็บก่อน โอเคค่ะคุณทุกคน เราอะตอนแรกอะคือกะว่าจะเปิดแค่อันเดียวเราค่อยไปทำอีกสองอันหลังใหม่ใช่ปะ แต่ว่าตอนเนี้ยแค่ตอนเนี้ยก็คือคอมกระตุกนิดนึงแล้วนะคะ ก็เลยกะว่าแบบ Cosmic อาจจะเอาแค่อันเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ เพราะว่าคอมกระตุกมาก งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Cosmic หน้าตาเป็นยังไง ไหนไหน Cosmic อยู่ไหนอุ้ย อ้าว อุ้ย เราต้องนาน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอใหม่นะคะ มารอฝั่งนี้ ดูกันว่าตัวไหนจะเป็น Cosmic หน้าตาแปลกๆ อู้ ตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ป่ะ อันนี้คือไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเมื่อไหร่เข้าตัวแล้วเป็น Cosmic ก็คือ ใช่ อุ้ย เห็นไหม <laughs> กระตุกละ ทุกคนน้องสวยมาก มาดูราคากัน เออ ทุกคนเห็นไหม เราไม่เห็นอะ น้องน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ ก็เป็นไงบ้างคะกับการเล่นเกมล้าง Axolotl เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เกมนี้มันอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะคะ แต่เราก็มาทำให้ทุกคนเห็น เอ่อ Axolotl หลายๆแบบกันด้วยกันเนาะ แล้วก็แบบรู้สึกทัดใจกับน้อง Cosmic มากเลยอะ แบบความเหนือหายไปปิดทิ้ง เพราะว่าน้องสวยมาก ตัวสวยมากแบบความไข่มุกไข่ใจ ความปลาดงปลาดาวเอยอะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย